บอกให้ส่งไข่มา
แกจะเอามันไปทำอะไร พี่ พี่ พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะ หนูรู้ว่าพี่เป็นคนดี พี่ก็แค่ไม่รู้ตัวเฉยๆนะ พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะ นะพี่นะนะ
ได้ยินอะไรเหรอทาวิน
ทาวินได้ยินเสียงบางอย่างจากตรงนู้น
แกเป็นใคร
ส่งไข่มา
แกจะเอามันไปทำอะไร
บอกให้ส่งไข่มา
ไม่ พี่ พี่ มันสำคัญกับหนูมากจริงๆนะ หนูขอไข่คืนเถอะ พี่เอาไปอ่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก
ไม่มีประโยชน์กับแกแต่มีประโยชน์กับฮีโร่จิ๋ว
พี่เป็นใครอ่ะ
เป็นคนที่จะจัดการกับฮีโร่จิ๋ว
ไลลาไปทำอะไรให้แก
มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยฮีโร่จิ๋วจะมาช่วยกันไหม
พี่มะปรางเป็นอะไรไหมคะ
ปราง
เป็นอะไรมากไหม
เฮ้ยเฮ้ยกาย ฝากดูแลปรางด้วย
ได้ ปาง เป็นอะไรหรือเปล่า ระวังตัวด้วยนะแจ็คไลลา
ถึงทางจะ
ละครไลลาธิดายักษ์สองดูสดและดูออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
ลายฝนบนทางที่เดินยังมืดมนก็พร้อมผจญแม้ผลจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะกี่คมน้ำเกลื่อนบนหนทางจะใหญ่จะเล็กไม่สนจะก้าวไป ไม่เล็กและน้ำรู้เอาไว้เพื่อถึงจุดหมาย ฉันพร้อมลุย